อนาถ ใจท้อ เป็นขอทาน อยู่ในถิ่น กันดารแทบดิน เหมือนมีกรรม ยามทำกิน ขาดคนสิ้น เสริมส่ง สงสารแม่ แก่มาก เราต้องเป็นหลัก ดูแล เกิดมาขัดสน ขาดคนแย่แส ชีวิตต้องแย่ทั้งขยง เห็นแม่ร้องไห้ ในใจเป็นห่วง เห็นแม่ร้องไห้ ในใจเป็นห่วง น้ำตาต้องล่วงลินไหล ลูกยอมลำบากเพื่อให้แม่รักสบาย รักจะ ไม่คลายคดโค้ง ขอทานทุกแท้ แม่ก็แก่เท่า สู่ทน นะเจ้า บรรจง ชีวิตของข้าบรรจงคนนี้เกิดมา อาชีพคือขอทาน ทุกวันเฝ้าแต่ภาวนา ว่าทำไมไม่แจ้งเกิดมาถึงตาบอด ข้าอยากให้แม่รู้ ว่าข้าบรรจงรักแม่ แต่ยามที่แม่ร้องไห้ เหมือนหัวใจของข้าจะขาด เพราะข้า ไม่อยากให้แม่มีความทุกข์เลย มีน้องสาวชื่อว่าเจียมใจ เจียมใจนั้นแปลกแตกต่างจากเรายิ่งนัก
กำลังบ่นอะไรอยู่หรือ
ฉันไหว้ด้วยจ้ะพี่บรรเจิด พี่ไปไหนมา
เอาแวะไปวัดมาไปขอกับข้าวหลวงตาบ้านเรามันจนเราเป็นคนขอทาน
พี่บรรเจิด มีแต่พี่เท่านั้นที่เป็นหลักให้กับฉัน ข้าวบูดก้นบาทของหลวงตาที่ให้เรามาทุกวัน ประทังชีวิตของเราทั้งสี่คน ให้รอดไปแต่ละวัน พี่ แต่พี่รู้บ้างไหม เจียมใจอ่ะ ทำไมไม่เหมือนขอทานอย่างที่เราเคยเป็น เจียมใจชอบพูดตนเองว่าเป็นองค์หญิง ชอบทำกิริยาเหมือนคนในกรุง ชอบพูดอะไรนะพี่พยาคะเพคะอะไรก็ไม่รู้
มันก็ขึ้นอยู่กับแม่ของเองก็ดูหมู่นี้สิแม่เองอะลำเอียงไหมล่ะให้เราสองคนออกไปขอทานแต่น้องเองสิให้อยู่กับบ้าน
พี่ เจียมใจเป็นผู้หญิง แต่เจียมใจไม่ทำงานอะไรเลย จ้องจะเป็นแต่องค์หญิง แม่แจ๊ก็ตามใจ เอาอย่างนี้สิพี่ วันเนี้ย ไปแอบดูเจียมใจทำ ว่าเจียมใจจะทำเหมือนทุกวันที่เคยทำหรือเปล่า ถ้าวันนี้เจียมใจจะเป็นองค์หญิงอีกนะ ฉันเองอ่ะ จะสั่งสอนเจียมใจเอง
ถ้าแม่ดุด่ามึงก็อย่าไปเคืองแม่เองก็แล้วกัน
ขอบคุณพี่มากนะพี่
ไป ไปไป
ความจน ต้องทำใจ วันฟ้าใส ยังรอเรา วันนี้ ที่เราเศร้า วันหน้าเรา จะสดใส ท้อแท้ต้องอดทน ฟ้าแดดฝน จนเจียมใจความดีคือหลักชัย เปลี่ยนแปลงไป ให้สุขสันต์
ไปแอบดูน้องอย่างเดียวนะมึงอย่าไปทำอะไรมันล่ะเดี๋ยวแม่จะดุด่าเอาอีก
ไม่ยอมแพ้โชคชะตา วันข้างหน้า จะฝ่าฟัน เป็นขอทานคนประจานแต่ใจนั้น ยังสู้ไหว ทำดีมีทางเดินอย่าควยเขินเดินต่อไป สุขจังมีกำลังใจ ที่ส่งให้ ยามคิดถึง ไปเถอะพี่ไปดูน้องกัน
เอากูไม่ได้ร้องเลยเหรอเนี่ยร้องจะหมดเลยไม่เหลือให้กูร้องกันหน่อยเลยรอด้วย
กูเบื่อความจนมึงว่าไหม
นั่นน่ะสิต้องออกขอทานอยู่ตลอดเลย
มองธรรมชาติมหัศจรรย์
มองทุกวัน
ทั้งห้วยระหาร เหวหิน
หินก็มองเบื่อ
พงพฤกษา และวาริน เจนอาจิน เบื่อจัง ทั้ง สักกุณาแกงกาไก่
แล้วมันมาชี้ตรงนี้นะ
สัตว์เล็ก
ช่วยไหม
ใหญ่
โน่นสัตว์ข้างหน้าโน่น
ทะยาน ชะนีก็ร้อ
ผัวผัวผัว
ง
เฮ้ย
มาชี้อะไรที่พี่
ก้องกังวานสาวแม่ รำคาญเสียงคลัง
อยู่ในป่าก็อย่างนี้แหละ
เรียกหาผัว นอตัวเมีย พา ใจเสีย กายเสียว กวนสาวโสด อยู่โดดเดี่ยว อารมณ์ แม่เปรี้ยว เปล่งปรัง เป็นสาวบ้านป่า ไกลตาชายคงหมดความหมาย กระมัง
อยู่ในป่าก็ต้องทำใจอยู่กับท่อมเล็กๆ
แหมพี่ ก็ตั้งแต่ชีวิตของฉันเจียมใจเกิดมาเนี่ย
เนี่ยเจียมใจ
อะไรจ๊ะ
เราเนี่ยนะ
ทำไม
อยู่ที่บ้านเนี่ย กรุณาด้วยยืนตรง
ต้องยืนตรงเหรอพี่
เราต้องยืนตรง
ทำไมอ่ะ
บอกให้ยืนไง
เอายืนแล้วนี่ไง
เขารับหัวหน้าเผ่าก่อน
ตายแล้ว
อีบ้ากูไม่ใช่เผาอินเดียแดง
ก็ดูพี่ทำทรงผมสิ
เนี่ย เขาว่านะความจนนะเราเนี่ยมันจนจริงๆนะมึง
ก็นั่นน่ะสิพี่ตั้งแต่เจียมใจเกิดมาเนี่ยนะ
จนแล้วไม่จนมึงดูผมไม่นั่น
ทำไม
ทำไม
ยาสระผมไม่มีใช้ไง
กูไม่สาเองแหละ
จนจนนะพวกเราเนี่ย ก็ใช่นะสิพี่ก็ตั้งแต่เจียมใจเกิดมาเนี่ยก็ไม่เคยสุขสบายเหมือนลูกคนอื่นเขาบ้างเลย
โอ
โอ้ยมัน้
ย
ก็ที่บ้านน่ะ
เป็นธรรมดา
มีอาชีพขอทาน
ใช
ส่วนแม่เจ้งน่ะก็ตาบอด
่ ใช
พี่บรรจงน่ะก็ออกไปขอทานหาเช้ากินค่ำกันเหมือนพวกเรา
่
ก็ใช่
แต่พี่
ทำไม
ทำไมไหน
พูดอะไรเหมือนตกใจอ่ะ
ฉันเกือบลืมไปเลย
ทำไมอ่ะ
ลืมอะไรอ่ะ
ก็เมื่อคืนนี้ฉันนอนนะสิ
นอนแล้วทำไมอ่ะ
อ้าวนอนทำไมอย่าบอก
ฉันฝันด้วยฉันฝัน
อ๋อ
ฝันว่า
ฝันว่าอะไรเนี่ยแสดงเราต้องฝันดีแน่เลยเนี่ย
เอาดีสิพี่ก็ฉันฝันไว้ว่าฉันน่ะเป็นองค์หญิง นี่ฉันนั่ง
มึงฝันซะสูงเลย
เอ้าพี่ก็ฉันฝันจริงๆนะฉันนั่งบนบัลลังก์อะบัลลังก์ที่มันสูงๆทองๆอะมี
เออ
โอ้
พวกพญานาคอะไรเต็มไปหมดเลยอะ
เอาอันนั้นสาร
ตายแล้ว
ตื่นเต้นอะ
แล้วล่ะสารแล้ว
อะไรสารอะไรลูกพี่มันบัลลังก์
บัลลังก์
บัลลังก์มีพญานาคด้วยเหรอไม่แสดงว่า
เฮ้ยมัน เออ ฉาด
เกิด
อะไรเป็น
ในลุ่มน้ำ
บัลลังก์สูงๆอะพี่
บัลลังก์สูง
แล้วก็มีพวก
ตาย
นางสนมนางกำนัน
โอ้ย
เสนาอำมาตย์
เหรอ
อยู่รายล้อมฉันเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
อุ้ยนี่ไฟสูงไปหรือเปล่าฝันสูงเกินไป
ใช่ เดี๋ยวจะกากกินแล้วนะ
แหมพี่
ฝันอย่างเงี้ย
ก็ฉันอยากเป็นหญิงก็หญิงจริงๆนี่
อยากเป็นแล้วเป็นไง
จะบ้าแล้วเป็นคนจนนะ
เอางี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้
เอามา
เอาไง
ฉันว่าพวกเราเนี่ย มาเล่นกันไหมล่ะ
ไม่ เล่นอะไรดิไม่เอานะเมื่อคืนยังเจ็บไม่หายเลย
เล่นอะไร
อะไรพี่เล่นอะไรเมื่อคืนเนี้ย
เล่นตบตีกันน่ะไม่เอายังเจ็บอยู่
ฉันไม่รุนแรงเหมือนพี่หรอกนะ
จะเล่นอะไร
ฉันน่ะ จะเล่นเจ้าหญิงฉันเป็นเจ้าหญิงส่วนพี่น่ะเป็นนางสนมให้ฉันไง
นี่ขี้กากจะกินหัวนะ
เออไม่เอาไม่เล่นนะไม่เล่น
มาเล่นอย่างเงี้ยไม่ได้
พี่มันแค่สมมุติเฉยๆพี่จะซีเรียสอะไรนักหนา
ไม่เอาเครียดมากเลยจะมาเกณฑ์ขึ้นเลยล่ะไม่เอา
โอ้เนี่ย ก็เล่นกับน้องมาซะหน่อยแต่ว่านางสนมจะมีแค่นี้ไม่ได้นะ
นี่จะเล่นได้ไงเดี๋ยวถ้าพี่บรรจงมาทำไง
อ้าวถ้าเกิดว่าพี่สองคนไม่บอกแม่แจ้งไม่บอกพี่มันตัวจะรู้ไหมล่ะ
เอ
โอ้ยแม่แจ้งมาปากดีเลยนะบอกเลยนะแม่ปากโป้ง
อ ถึงตาบอกก็ปากดีแล้วเนี่ย
แม่ไม่บอกหรอก
เอาสรุปแล้ว ถ้านางสนมมันมีแค่นี้ไม่ได้นะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
มันต้องมีหลายคน
แล้วพี่จะเอาใครมาอีกอ่ะ
เอาใครมาเล่นอีกอ่ะ
ก็เรียกแม่มาเล่นด้วยสิ
โอ้โหแม่จะเล่นได้เหรอ
ได้
แม่แจ้ง
โน่ไปตามแม่เลยไปยิ้มจุ่มไปตามแม่มาเลย
พี่ไปตามแม่มาให้ฉันหน่อยแล้วแล้วฉันอยากเล่นแล้ว
แม่ แม่ออกมาแป๊บนึงสิเนี่ย
แม่
กูจะขึ้นไม่ได้ไหมกระไดกูเนี่ย
พี่เดี๋ยวบ้านพังลงมา
เจียมเอ้ย
ตายแล้วแม่เดินดีๆนะ
เดี๋ยวกูตามแม่ก่อน
ไปตามแม่เลยไปตามแม่มาเร็วๆเร็ว
แม่ได้ยินแล้วลูก
แม่
เจียมเอ้ยแม่ได้ยินแล้วลูก
แม่
เล่นหลายๆคนจะได้สนุก
บันไดตรงไหนวะ
โอ้โห
แม่
เนี่ยเอ้ยกูได้ยินแล้วไปเดี๋ยวแม่ไปหาลูก
แต่เล่นครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ตายแล้วพี่
แม่
แม่ออกมาแล้ว
หาบันไดอยู่อ่ะ
เจอแม่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ
ไม่เจอแม่ว่ะ
ทำไมไม่จับแม่
แม่
อีบ้านู่นแม่ว้ายแม่
โอ๊ยตายแล้ว
แล้ว
ตายแล้วแม่กู
หูตาก็ไม่ดีแม่
พี่บอกแม่
ตายแล้วโอ้โห
รับกูด้วย
มานี้มานี้
อ้าว
แกเนี่ยหูตาไม่ดีเลยเห็นไหม
ตายแล้ว ปวดหัวจริงๆ
กู
มึงเนี่ย
เลย
ก็หาบันได
อะไรขนาดนี้กระไดเขาไม่ให้ลงก็ไม่ลง
มา
เจียมเอ้ย
เหมือนกันทุกบ้านเลย
มา
โอ
เออ้
ยแม่
ว่าอะไร
โอ้ย
จะไหวไหมเนี่ย
แม่
อีบ้า
แม่ลู
ผมแม่เขา
นี่แม่ฉันนะ
แม่
แม่
โอ้โหแกนี่
อะไร
เออดีๆแม่
ซนมันเอาการเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้แม่ก็ลองดีๆสิ
โอ้ย แกล้งกูเหรอ
อะไรใครแกล้ง
เอาบันไดไปซ่อน
เอา
ฮะ
หานอีก
เอากัน
อีจิ้มจม
หานอีก
อีเจ๋ม
ว้า
เอาบันไดไปซ่อน
เนี่ยกูบอกแล้วเนี่ยทีหลัง
มึงแกล้งกู
บริจาคตาให้แม่เขาไปเลย
เนี่ยมึงว่ากูจะมีกรรมพันธุ์ไหม
เจ็บไหมแม่
ไม่มีหรอก
กูจะตาบอดเหมือนแม่ไหมเนี่ย
เรียก แม่ทำไมลูกนะ
แม่
แม่จะเล่นได้หรอ
คืออย่างนี้นะแม่
แม่จะเล่นได้ไหมเนี่ย
ฉันเตรียมใจเนี่ย จะสมมุติอะไรขึ้นมาสักอย่างฉัน
อ๋อ
อะไรลูก
เนี่ยจะเป็นเจ้าหญิง ส่วนแม่น่ะเป็นนางสนมให้ฉันหน่อยนะ
ฮะ
เป็นนางสนม
เล่นนิดเดียว
นิดเดียว
เล่นนิดเดียว
นิดเดียว
เล่นนิดเดียว
สมมติว่า
สมมุติจ้ะ
สมมติว่าเจียมใจ
เจียมใจ
เป็นองค์หญิง
เป็นองค์หญิง
โอ้ยแม่ ไม่ต้องทำท่าทำทางหรอก
อะ ก็เอาสูงสักอะสูงสักอะ
แล้วเรา
เรา
ทำหมดแล้วพวกเรา
เหรอ
เรา
เป็นขี้ข้า
เป็นขี้ข้า
โอ้ย
แหม
ตีกันกระโดดฉันแล้ว
อ้าวต้องขี้ข้าต้องอย่างนี้องค์หญิงต้องอย่างนี้
แล้วเรา แล้วเราต้องนั่งตรงไหนกันนะ
แล้วยังไงลูกยังไงลูกให้แม่เล่น
ไหน
งั้นฉันจัดที่ให้เลยนะ
ด้วยดีดีดีเหมือนกันลูก
พี่สองคนน่ะมานั่งซ้ายนั่งขวาแล้วแม่ก็นั่งตรงนี้ถูก
เอาไง
อ๋อนั่งซ้าย
แล้ว
เอานั่งสิ
นั่งขวา
เอ้ย
แม่นั่งตรงนี้
แม่ฉันเบาหน่อย
แม่นั่งตรงไหนลูก
ตรงนั้นแหละ
แม่นั่งตรงนี้แล้วจ้ะ
ตรงนี้
แม่นั่งไปเลย
แล้วเรานั่งตรงนี้
พี่นั่งตรงนี้
นั่งนี้
ยังไงลูก
ก็ได้
ตรงนี้
แม่แล้วฉันก็จะนั่งตรงนี้นะ
ดีดีเว้ย
ฉันเป็นองค์หญิงฉันต้องนั่งข้างบน
สนุกดี
ตรงนี้ใช่ไหม
ยังไง
ทำไงอะทำไงแล้วไม่เคยเป็นเนี่ย
อย่างนี้แล้วก็พอเวลาฉันเรียก
แล้วกูนั่งไม่ได้
พอเวลาหญิงเรียกเนี่ยนะ พวกพี่สองคนแล้วก็แม่เนี่ยก็จะคานดิ๊ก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 เข้ามาหาฉัน พี่ลองทำซิลองทำให้ดูหน่อย
นี่ คนนะไม่ใช่หมาจะคานดุกดิกดุกดิกอะ
มีคานดุกดิกด้วย
อะไรพี่ก็คานดุกดิกดุกดิกมาหาฉันเถอะ
พูดถูกแล้วเราเป็นนางข้าหลวงต้องคานดิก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 
อ๋อ
อ๋
เข้าไปหา
อ๋อเห
อ
องค์หญิงถูก
รอ
เหมือนเรียกเหมือนเรียก
เอา
ใช่
เรียก
ยังไงยังไงอีกลูก
อ่ะเดี๋ยวฉันจะลองเรียกกันนะ นี่ นางสนมเข้ามาหาหญิงหน่อยสิ
โอ๊ยดิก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 
คานไปดิกดิก
เฮ้ย
อีนี่
นี่
มึงขัดเหมือนขามึงขาดอะ
ขาที่ไหนแล้วกูไม่เคยเข้าวังอ่ะ
ดุกดิกเขาไม่ได้คานอย่างนี้บ้า
แล้วขายังไงขายังไง
พอเขาเรียกเนี่ยเรียกใหม่จริงใจเรียกใหม่
เรียกใหม่สิ
เอาให้ดีเลยนะรอบเนี้ย
จ้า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 
ดูมึงดูกูนี่
นี่นางสนมจ๋าเข้ามาหาองค์หญิงเจียมใจหน่อยสิจ๊ะ
เนี่ย มึงเด็กหรือมึงเล็กฮะ
ก็ดุกดิกไง
ลุกดิกลุกดิก
คานอย่างนี้ดุกดิกดุกดิก
เอาได้รู้แล้ว
เข้าหาองค์หญิง
มาเลยเจ้าค่ะ
ไม่ได้เรื่องเลยสองคนเนี้ย
แม่น่ะทำไม่ได้แม่ทำไม่ได้
อันนี้ถึ
ถึงคิวแม่แล้ว
งแม่ถึงคิวแม่
เอาดุกดิกดุกดิกนะ
เอาเรียกเดี๋ยวแม่
นี่
เอาเรียก
จะต้องค่ะ
นางสนมแจ้งเข้ามาหาหญิงหน่อยสิจ๊ะ
โอ้ เดี๋ยวแม่ก็คานดิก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 เข้าไป
แม่
แม่
พี่ทำดีๆสิ
เดี๋ยวจะกินพวกฉันสองคนเข้าไปนะ
อ้าวก็คานดิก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 เข้ามาไง
เดี๋ยวหาย
อันนี้
ฮะ
เข้าไปนะแม่
เสนอแล้วแม่ขาแล้วเสนอแล้วแม่
ดีดีลูกดีลูกยังไงไงอีกไงอีกลูก
เอาพอแล้วไม่ต้องคานมาแล้ว
มากินอะไรนะ
แล้วต้องพูดยังไงอีกอะ
อะไรที่พูดว่า
ไม่ได้กิน
พูดไง
อ๋อกิน
โหไออะไรนะสับเจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสวย
อ๋อเสวย
อ๋อเสวย
เสวย
ยังไงอีกลูก อืม
องค์หญิงเจียมใจเพคะฉันสอนนะ จะรับประทาน
เออ
น้ำชาไหมเพคะน้ำร้อนไหมเพคะ
เออ เออ
เอาบนตีนกาแฟไหมเพคะ
โอ๊ย
พี่ต้องพูด
เออ
องค์หญิงเจียมใจเพคะ
อย่างนี้นะ
เออ
ใช่
ทานไอติมวอไหมเจ้าคะ
อืม
อ๋อพี่ ไอติมวออะไรไม่มี
ไอ้ที่บอกหญิงเขาไม่ทานหรอก
ไม่ใช่เด็ก
หรอ
มันของพวกเราอันเนี้ย
แล้วนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อถ้าองค์หญิงเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
น้ำร้อนกาแฟโอวัลตินอะไรอย่างเงี้ย
น้ำร้อนกาแฟโอวัลตินโอ้ยแล้วใครจะชงอ่ะ
เออ
นางข้าหลวงแจ้ง
เออเจ้าขา
นี่เรียกเฉยๆข้าหลวงด้วยกัน
อ๋อข้าหลวงด้วยกันข้าหลวงด้วยกันข้าหลวงด้วยกัน
เดี๋ยวจับประหารชีวิตเลย
ไปชง โอวัลติน
ชง ชง
น้ำร้อนครึ่งแก้ว
น้ำร้อนครึ่งแก้ว
มาให้องค์หญิงเจียมใจด้
เสว
วย
ย
โอ้เสวยด้วย
ไปรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวข้าหลวงแจ้ง
อ่า
จะไปชง
เดี๋ยว
ไปชงเลยไปชง
โอวันติน
โอตีน
โอวัลติน
แล้วก็
มาให้องค์หญิง
ให้
เจียมใจ
เจียมใจ
องค์หญิงเจียมใจ
เอาน้ำร้อนกาแฟให้องค์
เสวย
เสวย
หญิงด้วยนะ
นั่นแหละนั่นแหละใช่
น้ำร้อนด้วยน้ำร้อนด้วย
โอ้
แล้ว
หญิงเสียงแห้ง
ยน้ำร้อนด้วยโอ้
ด้วย
เอาน้ำ
ยเจ้า
ทำอะไรกันน่ะ
ร้อน
ค่ะเจ้าค่ะ
ตายแล้ว
ไปแล้วไป
โอ้ย
ไม่อะไรอ่ะ
ดูแม่มึงดูแม่มึง
ไปดึงแม่มา
พี่ทำอะไรอ่ะ
แม่
แม่แก
ฝุ่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จะสวยอะไรอ่ะ
อ๋อฝุ่นเต็มไปหมดเลย
ไปบ้านก่อน
แม่
โอ้ตายละ
จะตากผ้า
เจียมใจ
บ้านพังหมดแล้ว
จะลงจะตากผ้าด้วย
เจียมใจ
ไม่มีเงิน
อุ้ยฝุ่นน่ะ
หมดแล้ว
ฉันบอกให้ทำความสะอาดแล้วไม่ทำสะอาดเนี่ยทำไม
กิมจุ่ม จุ่มจิ๋ม
จ๋าพี่
มานี่สิ
อะไร
ฮะ
ไฟไหม้
อะไรพี่
มานี่ ฉันเช็ดอยู่
กูว่าบ้านมึงไปไหว้เจ้าที่กันเถอะ มีทางนกคู่นกแสกเกาะอยู่ที่ศาลน่ะ
แหมปากเสีย
จะทำความสะอาดศาล
เมื่อกี้ฉันเห็น
ว่า
พี่เข้าไปสั่งสอนน้องหน่อยสิ
และใครก็ไม่รู้ต้นทางมึงบอกแล้วไง
ว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเข้าไปสั่งสอน
อย่ารีบอย่ารีบ
โทษแม่เลย
ได้
ไป
แม่ทางนี้ทางนี้แม่ทางนี้
แน่แน่แน่
เอาละ
มึงสองคนสุมหัวกันเลย
อะไร
ทำไม
นะสอนเจียมใจอุ้ยเราเป็นกา เราจะไปอะไรใฝ่สูงขนาดนั้นนึงรู้ไหมเนี่ยการที่จะไปเจอเจ้าเฝ้าเจ้าอ่ะมึงทำอย่างนี้ทำไม่ถูก
ทำไม
สอนเลย
ทำไง
นี่มึงต้องดูกูดูกู
ไหน
นี่เดินเลยเดินหนับเข้าไปนั่น
ทำยังไง อ๋อ
หนับเข้าไปนี่
โอ้ย
หนับหนับหนับ
อ๋อ
สอนให้รู้เรื่อง
แน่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  อย่าบังดิอย่าบัง ถวายสังฆทานพุทธเจ้าค่ะ
เขามีแต่ถวายบังคม
ไม่ใช่พระนะ
เนี่ยทำนะกูทำนะกู
แล้วอ๋
อย่างนี้เหรอ
อต้องให้ทำเรียนแบบอย่างนี้ต้องทำเลย
จะได้เหรอ
ต้องหนับด้วยนะ
ก็เอานิดเดียวเอานิดเดียวมึงก็ไม่ต้องทำนั่นมาก
เหรอ หลบสิ
ก็รู้ว่าให้ทำแค่นี้
ทำแบบนี้ใช่ไหมต้องหนับใช่ไหม
ใช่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 
เออดีมีตัวอย่าง
หนับเข้าไปนั่น
เออ
หนับเข้าไปนั่น หนับเข้าไปนั่นใช่ไหมแล้วก็นั่ง
หนับนะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยให้ที่ไหนแล้ว
ฮะ ก็เขาบอกกูเป็นผู้หญิงกูจะทำได้เหรอ
เสียง เนี่ย
เสียงมึงมันคุนเครือ
เหรอ
พี่บรรเจิดมานี่ แม่
จะโดนดูดไหมเนี่ย
เออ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 มันจะจบเออ
บรรจงไหว้ได้ครับแม่
แม่ตกใจไปหมดก็เอะอะโวยวายอะสิ
โอ้ย กูจะโดนมาตะเกียบดีดไหมเนี่ย
เออ
นั่งลงทั้งหมดเลย
อืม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 
นั่งลง
นั่งตรงไหน
ข้างล่าง
ข้างล่าง
แม่
นี่
เจียมใจอะเป็นสาวแล้วนะลูก
ดูหาย
แม่เป็นไงบ้าง
<laughs> เออ
สุขภาพร่างกายแม่ดีขึ้นบ้างไหม
มันเป็นของธรรมดาโลกแม่ก็แก่จนปูนนี้แล้ว
บรรจงดีใจที่สุด
อืม อืมอืมยังไงลูก
ที่ได้เกิดเป็นลูกของแม่แจ้ง
อืม
ถึงเราจะเป็นขอทาน
ตั้งใจฟังน่าดู
แต่เราก็มีความสุข
ใช่
แม่จ๋า
หูไม่ดีอะพักเนี้ย
เออเออเออ
แม่ฟังบรรจงนะจ๊ะแม่
จ้ะจ้ะจ้ะ
หูไม่ดีใกล้เชียว
วันนี้
อืม
บรรจงจะไปขอทาน แต่บรรจงจะไม่ให้น้องคิดสูงเป็นองค์หญิง บรรจงจะให้เจียมใจไปขอทานกับบรรจงด้วยจ้ะแม่
โอ้ย
เออ
แม่
แม่ได้ยินบรรจงใช่ไหมจ๊ะ
เออเออ อ่ะ แม่ได้ยินลูกเอออ่ะเจียมใจเอ
จะไปขอ้ได้ไง
ย
จ๋าแม่
ไม่มีกะลาส่วนตัว
โอ้โห
กระมังอะมึงกระมังที่มึงกินลังไง
อีจิ้มจุ่มจุ๋มจิ๋มเอออ่ะบรรจงเขาพูดเนี่ยก็คงจะได้ยินกันทุกๆคน
จ๋า
เพราะอาชีพของเรามันคนจนอยู่แล้วคือขอทานนี่แม่ก็หาเลี้ยงลูกมาจนเติบโตมาเป็นหนุ่มเป็นสาว
นะ
แล้วเราเรื่อง
เพราะฉะนั้น
แม่นะ
ใคร
เอออ่ะ อย่างที่พี่เขาพูดนะลูกนะอ่ะวันนี้ ขอทาน ไปอีกสักวันหนึ่งลูกนะเจียมใจลูก
เจียมใจ
ก็ได้แม่
นะ
ที่ฉันทำอ่ะ
เรา หยุดซ้อมหยุดเล่นกันก่อนเดี๋ยวกลับจะขอทานแล้วเรามาเล่นกันต่อ
แม่
แม่
อาจ๋าจ๋าจ๋า
แม่อย่าให้ท้ายน้องอย่างนี้สิจ๊ะแม่
แม่รู้เลยนะที่เจียมใจเนี่ยยอมไปขอทานวันเนี้ยก็เพื่อแม่ไม่ใช่เพื่อพี่บรรจงเดี๋ยวเจียมใจรีบไปแล้วจะรีบกลับมานะแม่นะเดี๋ยวเจียมใจเนี่ยจะเอาเงินมาให้แม่เยอะๆเลย
เออเออ เออ เออ เออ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 
เจียมใจ
ดีดีลูกดีลูก
จุ๋มจิ๋ม
จ๋า
ว่า
ตั้งใจขอทานจะได้มีข้าวเย็นวันนี้
ไปปล้นดีกว่าไหมพี่จะได้เยอะกว่านะ
นั้นแม่อยู่บ้าน
ใครจะดูแลแม่
วันนี้เจียมใจ
เดินเข้าบ้านเองเลยแม่
จะไป
มาทางนี้
ขอทาน
เข้าบ้านไปเลย
ไอ้อย่าสนนะแกอย่าสนนะ
เพราะ
อ้าว
เบื่อ
ดันตูดขึ้นหน่อยสิลูก
รำคาญพี่เขา
อ้า
ครอบครัวลำบาก
ไปเพื่อแม่เนี่ยไม่ใช่ไปเพื่อพี่
ช่วยกันจากหนักเป็นเบา น้องยา งี่เง่า ตั้งแง่
ต้องใจเย็นๆเพราะเราเป็นองค์หญิง
อุ๊ย
นี่
อุ้ย
น้องอย่าทำให้สิ่ง
เลิกเล่นได้แล้ว
คิดสูง ถ้าคิดเป็นใหญ
ฉันอยากเป็น่นี่
ไม่มีใครพยุง
พี่อย่า มายุ่งยุแย่
ขอทานวันแรก คงไม่แปลกเท่าไร
เจียมใจ
ไม่เคยไปอ่ะ
จะต้องได้เงินดี นะ ตาจะร่วงพู คอยดูนะพี่
ข่าวเย็นคงต้องมีแล้วแม่
หากมีคนเมตตา ออกไปหาสตางค์
พี่จะคอยอยู่หลัง ดูแล
พี่รู้ไว้เลยนะที่ฉันไปฉันเป็นเพราะแม่ไม่ใช่เพราะพี่บังคับฉัน
ไปตรงโน้น อย่าพูดมากไปขอทานไปเลย
รู้แล้วนะ
ไม่เคยไปเหรอ
ไป
ไปดูเต็มใจไปด้วยกันพี่
ดูมัน